ในช่วงที่การท่องเที่ยวของไทยเริ่มมีความคึกคัก การแข่งขันธุรกิจที่เกี่ยวกับโรงแรม ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ขับเคลื่อนสูงไปด้วย ล่าสุดต้องบอกว่า Avani Hotel and Resort แบรนด์ไลฟ์สไตล์ระดับ upscale ภายใต้ ไมเนอร์ โฮเทล ผู้ดำเนินธุรกิจโรงแรม ทั้งในฐานะเจ้าของผู้บริหารและผู้ลงทุน ซึ่งปัจจุบันมีโรงแรมและรีสอร์ทมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ แห่งใน ห้าสิบหก ประเทศทั่วโลก เดินหน้าขยายธุรกิจเปิดตัวโรงแรม อวานี รัชดา กรุงเทพมหานครโฉมใหม่ โดยการปรับครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆ แต่มาภายใต้คอนเซปต์ ปลุกความคึกคักพื้นที่ย่านรัชดาพระรามเก้า รับ demand นักท่องเที่ยว comeback โดยมีแนวคิด Eat Meet Shop Play ปั้น Destination แห่งการพักผ่อนที่ครบจบในย่านรัชดา โดยการปรับครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมให้บริการแขกผู้เข้าพักอย่างเป็นทางการ รับช่วง high season สอดรับธุรกิจท่องเที่ยวฟื้นตัว รองรับ demand นักท่องเที่ยวต่างชาติ เดินทางเข้ามาในประเทศไทย เจาะกลุ่มนักท่องเที่ยว นักธุรกิจต่างชาติ ร่วมสัมผัสไลฟ์สไตล์ local ชูจุดเด่นด้านพื้นที่ย่านธุรกิจชั้นนำของกรุงเทพ สู่ destination ของการพักผ่อนแห่งใหม่ ย่านรัชดา พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ สำหรับแนวคิดนี้เป็นของคุณชิดชนก พศินพงศ์ผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมอาวานีรัชดากรุงเทพ ที่มองว่าศักยภาพของย่านรัชดาพระรามเก้าที่กำลังเติบโต เป็นศูนย์ธุรกิจและไลฟ์สไตล์ใหม่ของกรุงเทพ โรงแรมอาวานีรัชดาจะเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของการพักผ่อนที่น่าประทับใจ มาพร้อมกับ Eat Meet Shop Play ที่เป็นสโลแกนดึงดูดเอาจุดแข็งด้าน location ของโรงแรม ซึ่งรายล้อมไปด้วยบริษัทชั้นนำหลายแหล่ง สำหรับอาวานีรัชดากรุงเทพมุ่งตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ประกอบไปด้วยห้องพักจำนวน สี่ร้อยสอง ห้อง ตกแต่งด้วยงานศิลปะและภาพแผนที่กรุงเทพในอดีต โดดเด่น แขกผู้ใช้บริการสามารถเพลิดเพลินกับอาหารนานาชาติ และอาหารไทยได้ตลอดทั้งวัน กับห้องอาหารวันรัชดา รวมถึงลิ้มรสอาหารจีนชั้นเลิศ กับห้องอาหารจีนหนานหยวน นอกจากนี้ยังจุใจไปกับบาร์สองแห่ง และยังมีเมโทรเล้า พื้นที่แห่งการผ่อนคลาย กับเครื่องดื่มแก้วโปรดและเดอะแพนทรีพร้อมเสิร์ฟเมนูอาหารแสนอร่อย Grab and Go นอกจากนี้ยังมีศูนย์ wellness อันทันสมัยเต็มรูปแบบ ครอบคลุมพื้นที่ชั้น สิบสอง ของโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นอาวานีฟิต ที่ครบครันไปด้วยอุปกรณ์ออกกำลังกาย สระว่ายน้ำ outdoor สปาซาวน่า ไปจนถึงบ่อออนเซ็นแบบญี่ปุ่น เพื่อให้แขกผู้ใช้บริการได้ผ่อนคลายอย่างสูงสุด ขณะเดียวกันอาวานีรัชดายังสามารถรองรับกิจกรรมในทุกรูปแบบโดยห้องประชุม สิบเอ็ด ห้อง และห้องบอลรูมขนาดใหญ่ เก้าร้อย ยี่สิบสี่ ตารางเมตร เหมาะสำหรับการจัดงานเวิร์กช็อป งานประชุม งานเลี้ยง หรืองานแต่งงาน ซึ่งการเดินทางมายังโรงแรมอย่างง่ายดายและแสนสะดวก เนื่องจากที่ตั้งของโรงแรมอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้า และไม่ไกลจากรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต เรลลิงก์ อีกทั้งใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีในการเดินทางไปยังสนามบินทั้งสองแห่ง สำหรับอาวานีรัชดาเป็นอีกหนึ่งโรงแรมชั้นนำของย่านธุรกิจใหม่ของกรุงเทพ จึงทำให้เชื่อมั่นว่าโรงแรมแห่งนี้จะเป็นจุดหมายปลายทางที่ตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้าที่เดินทางมาทั้งเพื่อการติดต่อธุรกิจ การพักผ่อนไปจนถึงการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอีกด้วย พร้อมกันนี้ยังมีเป้าหมายที่จะเพิ่มรายได้ขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า และ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในอีก สอง ปีนับจากนี้